หารเป็นสังฆทาน โดยมีผู้แทนนำกล่าวภาษาบาลีคือ กัลยาณมิตร กวินนาสงครามศรี ผู้แทนนำกล่าวภาษาไทยคือ กัลยาณมิตร Wandee Grebstad พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สัปบุรุษย่อมให้ทาน เช่นข้าวและน้ำที่สะอาดประณีต ตามกาลสมควรอยู่เป็นนิจ แด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยม สำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้น ได้ชื่อว่า ให้ฐานะห้าประการ แก่ปฏิคาหก ดังต่อไปนี้คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละ และให้ปฏิภาณ ผู้ให้ก็ย่อมได้รับฐานะห้าประการนั้นด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลาย บุญเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้นจึงขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกะโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เรียนเชิญคุณ Wandee Grebstad กล่าวเลยค่ะ
อิมานิ มะยัง ภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
คันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ขอนอบน้อมแด่มหาปูชนียาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาธรรมกาย ขอเจริญพรท่านทานบดี มหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายทุกๆท่านนะ เราใช้บุญเก่าไปทุกวัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุคคลปรารถนาความมีอายุยืน ความไม่มีโรควรรณะ สวรรค์ ความเกิดในตระกูลสูง พึงบำเพ็ญความไม่ประมาท หลวงพ่อธรรมชโยเคยให้โอวาทไว้ว่า บุญเก่าเราใช้กันไปทุกวัน บุญเก่าเขามีวัตถุประสงค์ เพื่อมาเป็นอุปกรณ์ในการสร้างบารมีของเราในภพนี้ ถ้าเราไม่สร้างบุญใหม่ บุญเก่าก็จะทยอยหมดไปเรื่อยๆ ถ้าบุญเก่าหมดไป บาปก็จะได้ช่อง ชีวิตก็จะมีอุปสรรค เพราะฉะนั้นเราจำเป็น ต้องสั่งสมบุญให้มากๆ เพื่อให้ได้มีอุปกรณ์การสร้างบารมี ทั้งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ มีเฉพาะกายมนุษย์เท่านั้นที่สร้างบารมีได้ กายทิพย์ก็ได้แค่อนุโมทนาบุญ กับนั่งทำสมาธิ ถ้าไปอยู่อบายภูมิก็มีแต่ความทุกข์ทรมาน ไม่มีโอกาสได้ทำความดี เพราะเป็นภพของการเสวยผลบาป ภพมนุษย์เป็นที่สร้างบารมี แต่ก็มีเวลาจำกัด ท่านทานบดีทั้งหลายได้ตั้งใจมาสร้างบุญบารมี สั่งสมบุญกุศล ด้วยการถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ออนไลน์ผ่านซูมก็ตาม ได้ชื่อว่าเป็นผู้ดำเนินชีวิต อยู่ด้วยความไม่ประมาท อาตมาภาพในนามของตัวแทนคณะสงฆ์ผู้มาปักหลักเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ณ ประเทศนอร์เวย์แห่งนี้ ก็ขอตั้งจิตอนุโมทนาสาธุการในกุศลและเจตนา บุญกุศลที่ทุกท่านได้กระทำไว้ดีแล้ว พร้อมกันนี้ก็ขออาราธนาบารมีธรรม แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตเจ้าทั้งปวง บารมีธรรมของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย หลวงพ่อธรรมชโย ผู้เป็น หลวงพ่อทัตตชีโว คณะสงฆ์ทั่วสังฆมณฑล รวมทั้งบารมีธรรมของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาอาจารย์กนนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย และบุญบารมีของพวกเราทุกท่าน ที่ได้ตั้งใจสร้างมาด้วยดีแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติ ชาติแรกๆที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ได้สร้างบุญบารมีเรื่อยมา จนกระทั่งถึงปัจจุบันวันนี้ และบุญบารมีที่จะประกอบให้ยิ่งๆขึ้นไปในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า ก็ขอให้บุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้นมาประมวลรวมกันเข้า ให้เป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องและรักษา ให้ทุกท่านในที่นี้ จงเป็นผู้ประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองอย่าได้ตกต่ำไปทุกภพทุกชาติ ประสบความสำเร็จสูงสุด ในทางโลกก็ขอให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง ได้สร้างบุญบารมีได้อย่างสะดวกสบาย ในทางธรรมก็ขอให้เป็นผู้ปฏิบัติสะดวก บรรลุเร็ว มีดวงตาเห็นธรรมได้โดยง่าย เป็นผู้ที่บริบูรณ์ด้วยรูปสมบัติคุณสมบัติทรัพย์สมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ก็ขอให้ตั้งจิตอนุโมทนาบุญ เอาบุญนี้ อุทิศไปยังอุทิศแปลว่าเฉพาะเจาะจง ก็ขอให้ น้อมนำบุญนี้ถึงแด่บุพการี ซึ่งเป็นผู้มีพระคุณแก่เราก่อน ได้แก่ คุณแม่คุณพ่อ ปู่ย่าตาทวดญาติสนิทมิตรสหายผู้เป็นที่รักทั้งหลาย ที่ลาโลกไปแล้ว แล้วก็บุคคลที่มีพระคุณต่อเราทั้งหลายครูบาอาจารย์ นะให้บุญนี้ถึงแด่มหาปูชนียาจารย์ บูชาธรรมแด่ท่านนะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานให้เป็นผังสำเร็จ เป็นภาพแห่งความสำเร็จที่สู่กลางกายของเรานะ ตั้งใจกรวดน้ำรับพรพระเป็นอันดับสืบไปนะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณรโสยถามณิโชติ ระโสยถา สัพพิติโยวิวานชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลังอาคาโตเวปัสสนานังอาคังธัมมังวิชาณตัง อาเคพุทเทปัสสนานังทากินายเยอนุตตเรอาเคธัมเมปัสสนานัง วิราคูปัสเมสุเข อาเคสังเคปัสสนานังปุญญาเขเต อนุตตเรอาคสมิงทานังทะทะตังอาคังปุญญังปวัฏติอาคังอายุจวันโน จยโสกิติสุขังพลังอาคาสทาตาเมธาวี อาคธรรมสมาหิโตเทวภูโตมนุโสวาอาคาปะโตปโมทติติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเว นะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต
สาธุ
ตั้งใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมๆกันเลยนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกท่าน ตั้งใจกราบพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
ขอน้อมบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบารมีธรรมของมหาปูชนียาจารย์ปกปักรักษาคุ้มครองให้ทุกท่าน เป็นผู้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยรูปสมบัติคุณสมบัติทรัพย์สมบัติลาภยศสรรเสริญสุขและมรรคผลนิพพานตลอดกาลนานถึงที่สุดแห่งธรรมทุกท่านเทอญ
สาธุ ตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ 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 ตั้งจิตอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ สาธุ
สาธุจ้าโมทนาบุญทุกท่านด้วยนะ
โมทนาบุญพระอาจารย์และทุกท่าน ด้วยค่ะ สาธุ
สาธุสาธุจ้า
สาธุสาธุค่ะอนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์ได้ทุก
โมทนาบุญ
ค่ะสาธุสาธุ
อนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์และทุกท่านด้วยค่ะ
สาธุค่ะ
ทีมแม่ครัวด้วยนะ
บุญกับ เมตตา
สาธุ
อาจารย์ด้วยเจ้า
บุญพระอาจารย์พิธีกรและทุกท่านด้วยนะคะ
สาธุ
สาธุค่ะ
สาธุจ้า
โมทนาบุญกับเจ้าภาพ คุณ Wandee ด้วยนะคะสาธุ
สาธุค่ะ
ค่ะ
เจ้าภาพเลยค่ะ
อ้อมมาด้วยวันนี้มาเป็นแม่ครัวอีกหนึ่ง
รวมทั้งผู้จัดทำภัตตาหารด้วยค่ะ
สาธุสาธุ
สาธุค่ะ
ภัตตาหาร5 ดาวด้วยใช่ไหมคะ
หลวงพี่ขอเขาให้แค่2
2 ดาว
ดาว เขาบอกว่า2 ดาวพอเพราะว่า ไข่ดาว2 ฟองไง พรีเมียมของที่นี่ เพราะว่าถ้าฉันมากกว่านี้เดี๋ยวจะมีปัญหา <laughs> เดี๋ยวจะ
คอเลสเตอรอลสูง
ปวดวัด ไม่หลับไม่นอน ก็ ถ้า5 ดาวนี้5 ไข่ดาวเลยยุ่ง <laughs> 5 ไข่ดาว1 รูป พรีเมียมแล้วทุกท่านโอเคนะสบายดีนะ แข็งแรงทุกท่าน
สวัสดีค่ะกราบนมัสการค่ะหลวงพี่จะได้ฉันสายแล้วค่ะสาธุสาธุค่ะ
สาธุจ้าอนุโมทนาบุญทุกท่านนะ
รีสาย
สาธุค่ะ
ค่ะ
วันนี้คุยมากไม่ได้เล่นมากไม่ได้หลวงพี่จะรีบฉัน <laughs> สาธุสาธุค่ะ
วันนี้ประชุมยาว
ทุกคนมีความสุขค่ะ
เนี่ยลงมาเนี่ยเสร็จพอดี ลงมาพอดีก็ขออภัยด้วยนะวันนี้ช้านิดนึง งั้นเดี๋ยวหลวงพี่ขอรีเซ็ต5 วินะ
สาธุค่ะ